LISA ปล่อยคลิป Rockstar เวอร์ชันไลฟ์โชว์พลังเสียง และลีลาการเต้นแบบจัดเต็มโซเชียลแห่ชื่นชม LISA BLACKPINK สุดยอดศิลปินระดับโลกได้ปล่อยคลิป Special Stage Performance เพลง Rockstar เวอร์ชันไลฟ์ผ่านช่อง YouTube LLOUD Official โดยมี HolyBang กลุ่มนักเต้นชื่อดังของเกาหลีมาเป็นแดนเซอร์คลิปนี้เผยให้เห็นถึงความสามารถของ LISA ทั้งในด้านการร้องและการเต้นแบบจัดเต็มทำเอาแฟนๆ และชาวเน็ตต่างชื่นชมในความสามารถของเธอ ความสามารถของ LISA ในเวอร์ชันไลฟ์ คลิป Special Stage Performance เพลง Rockstar เวอร์ชันไลฟ์เป็นการแสดงสดของ LISA โดยมี HolyBang กลุ่มนักเต้นชื่อดังของเกาหลีมาเป็นแดนเซอร์คลิปนี้เผยให้เห็นถึงความสามารถของ LISA ทั้งในด้านการร้องและการเต้นแบบจัดเต็ม LISA แสดงให้เห็นถึงพลังเสียงอันทรงพลังท่วงท่าการเต้นที่แข็งแรงและ inner ที่ดุดันแม้ว่าจะเป็นการแสดงสดแต่ก็ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับคลิป Special Stage Performance หลังจากคลิป Special Stage Performance เพลง Rockstar Version Live ถูกปล่อยออกมาชาวเน็ตต่างออกมาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมความสามารถของ LISA ส่วนใหญ่ต่างบอกว่าชอบเวอร์ชันนี้มากกว่า MV เพราะฉากดูมีความธรรมดาแต่ก็มีความพิเศษของ LISA มาเติมเต็มกลายเป็นความลงตัวและมีความสมดุลพอดี และที่สำคัญคือมันสะท้อนความเก่งในการเต้นและการแสดงอารมณ์ต่างๆ ออกมาได้อย่างพอดีมาก ความสามารถของ LISA ในสายตาของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนแสดงความชื่นชมต่อความสามารถของ LISA โดยเฉพาะในเรื่องของการร้องสดการเต้นและการแสดงอารมณ์ พวกเขายกย่องว่า LISA เป็นศิลปินที่เก่งมาก และมีพรสวรรค์การแสดงของเธอทำให้พวกเขารู้สึกประทับใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขา สรุป Special Stage Performance เพลง Rockstar Version Live ของ LISA เป็นการแสดงที่น่าประทับใจเผยให้เห็นถึงความสามารถของ LISA ทั้งในด้านการร้องการเต้นและการแสดงอารมณ์คลิปนี้ได้รับการชื่นชม จากแฟนๆ และชาวเน็ตทั่วโลก